กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรามาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการ ขายที่นะ <laughs> โฆษณาขายที่ พื้นที่ที่จะขายนะครับตอนนี้วันนี้นี่ขอ รีวิวแปลงหัวใจของพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ความจำเป็นหลายอย่างนะผมไม่อยากอธิบายนะ แต่ทุกอย่างมันก็คือ การที่จะมาทำความสะดวกสบายให้แก่คนที่มาอยู่ด้วยกันนี่แหละนะ แปลงนี้ก็คือแปลงบ้านนะครับบ้านผมนี่แหละนะ แปลงบ้านผม ดูพื้นที่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ มาพูดคุยกันเรื่องสิ่งปลูกสร้างนะครับ พื้นที่ เกาะ ก็คือเกาะทั้งหมดแล้วข้ามคลองมานะครับ ข้ามคลองมาเราจะเห็นต้นไม้ใหญ่พวกตะเคียน ตะเคียนมีเยอะมากนะครับ ก็ ล้อมรอบทั้งหมดนะครับทั้ง ทั้งสามด้านฝั่งข้างหน้านี่ น่าจะยาวสัก วันหลังนี่ผมจะวัดให้เรียบร้อยใส่ริบบิ้นเลยนะครับแต่วันนี้นี่ให้ดูว่าเราจะวัดพื้นที่ให้จนถึงถนน ก็คือ เลยมาประมาณ ห้าหกสิบเซนนะครับเพราะว่า เพราะว่าอ่ายังไงอะเวลามันโน้มมันกิ่งมันอะไรมันจะไม่ได้โดนถนน ก็จะวัดไป ส่วน ส่วนนี้นี่ นี่ต้นยางนานะครับเห็ดเริ่มเกิด เอ่อเห็ดเกิดตลอดนะครับข้างบ้านนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับฝั่งนี้นี่เราจะวัดมาถึง นี่เป็นแปลงที่เราขายนะครับเราเว้นถนนไว้ ก็จะวัดมานี่มา ต้นเม่าเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการ ตัดนะครับเพราะเรากะทำซุ้มแต่ก่อนอาจจะ ลาดมาตรงนี้นะครับ เราก็ข้ามตรงนี้ไป ฝั่งนี้ก็ข้าม พอมาถึงตรงนี้นะครับตรงสะพานเนี่ย เราก็จะวัด จากจากจากบริเวณที่อยู่สะพานนี่แหละ ตัดถนนใช่ไหมเราก็จะวัดเอาบริเวณที่เป็นถนนนี่ออกอาจจะกว้างหน่อยนะครับตรงนี้อาจจะห้าหกเมตร ให้ท่านไปประมาณเลยต้น ต้นปาล์มไปเพราะว่าข้างหน้านี่ ท่านอาจจะทำ ที่จอดรถโรงรถหรือถ้าทำธุรกิจ รีส่งรีสอร์ท ท่านก็จะทำที่จอดรถของตัวเองส่วนถ้าไม่เต็มไม่พอ แปลงนั้นนี่เป็นแปลงที่ผมไม่ขายผมผมก็จะถมถนนไป ให้ถนน รอบหนึ่งแล้วจอดได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็จะวัดมานี่แหละอาจจะ อาจจะถึงตรง เอาแนวต้นปาล์มเป็นแนวเลยนะครับเพราะว่าวัดเอาเยอะท่านก็เสียเงินเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ย งานละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งจากด้านเหนือนะครับ มันก็จะมีคลองน้ำอยู่แล้วรอบตัวบ้านรอบตัวเกาะนะครับ ตัวฝั่ง เหนือนี่ เราก็จะวัดให้ถึง เนี่ย คือขึ้นหลังคูนะ ขึ้นหลังคูมันก็ยังบอกว่าวัดเอาเยอะๆไปนู่นเลยวัดเยอะคุณก็เสียเงินเยอะครับพื้นที่นะ เราก็จะขึ้นหลังคูมาให้ ต้นแถวต้นตะเคียนนี้นะครับ มันก็อยู่ฝ่ายนี้ท่านก็จะได้ต้นมะพร้าวกับตะเคียน เราก็จะวัดจากตะเคียนมาประมาณหนึ่งเมตร เพราะว่าท่านสามารถทำสะพงสะพานเพื่อที่จะยื่นเป็นบ้านในน้ำได้ รีสอร์ทในน้ำได้ตลอดนะครับก็จะวัดถึงตรงนี้ตรงประมาณเนี้ย ครับ ก็จะวัดไปเรื่อยนะครับ นี่เราเดินให้ดูฝั่งทิศเหนือนะ ทิศนี้นี่เห็ดเกิดนะครับ เห็ดเกิดตลอด ฝั่งของผมก็จะอยู่ฝั่งนี้ คือต้นไม้ฝั่งนี้ ผมก็จะได้สามแถวประมาณนั้น สามแถวกับสองแถวแค่นั้นนะครับโอ้โหเห็ดนะครับเนี่ยดู อืม เห็ดกำลังเกิดอ้วนเลย อ้วนปุ๊กเลย นี่นะวัดวัดตามสันมานะครับ โอ้ตัวนี้ยิ่งสวยนะครับนี่มันเห็ดอะไรเนี่ย ทำไมมันสวยอย่างนี้นี่ ดู อ้วน ที่มันดินแดงๆนี่เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินคลองนะ อ้าวหลุดแล้วมั้ง หอมจัง อู้ดอกใหญ่นะครับดู มันมาชน กิ่งมันชน รากไม้มันขึ้นไม่ได้เห็ดเกิดเยอะนะครับโซนนี้ทั้งหมด เกิดเยอะมาก